มาที่มืดมนอารีนามาดูลีลานายกประยุทธ์ออกอาวุธปรูดปราดคาดว่าเป็นโรนัลโดโถลุงพยุงตัวเองยังลำบาก ดูเล่นยากมากปัญหาพาเหวอล้มกลิ้งวิ่งไม่ไหว ชี้นิ้วสั่งไปสนามหญ้ายาว 8 เมตรก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปประเทศไทยจะแย่ มาจังหวะต่อไปเล่นเกมรับไม่ต้องปรับทัศนคติ วิ่งปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเหมือนเอ๋อแดกแหวกเด็กแย่งบอลก่อนยืนยิ้มกริ่มปลื้มใจดูยังไงก็เหมือนฟานไดไล่ควายแถวปลายนา เล่นไปเล่นมาขามันอ่อนล้มหมวกหลุดทรุดลงกับหญ้าดูท่าความดันขึ้นมาดูจังหวะอื่นกันบ้าง เปลี่ยนเป็นท่านหาทางยิงฟรีคิกวางเท้าเหมือนเบคแฮมท่าแจ่มเหมือนคาร์ลอสช็อตเด็ดกำลังจะมามีทำภาพช้าให้ลุ้นว่าเข้าแต่ดันว่าวจังหวะยิง โหดจริง ๆ ท่านนายกของเราอ่ะเอาเป็นว่าเมื่อกี้ซ้อมตอนนี้พร้อมแล้วไม่แคล้วเข้าแน่ แต่ทว่าไม่เข้าประตูเด็กบอกเข้าหน้ากูนี่แหละครับ ยิงดังตับขมับแตกนายกรีบแหวกไปขอโทษอย่าโกรธนะไอ้หนูกูว่าพอแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวเขาหาว่าบูลลี่